สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มายูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็จัดมาอีกแล้วนะฮะจะบอกว่าตอนนี้ isuzu mux เข้ามาเยอะมากนะครับ วันนี้นะฮะมาจัดนะฮะขับสองเราถ่ายมาหลายคันแล้วนะครับเรามาดูขับสี่นะฮะโฉมปี สองพันสิบห้า นะฮะเข้ามาใหม่นะครับคันนี้จะเป็นตัว isuzu mux สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navy นะครับออโต้ขับสี่ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับเป็นรถบ้านด้วย สีขาวนะครับก็เลขไมล์นะครับ นะตามอายุการใช้งานเลยนะฮะรถสิบปีนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าโลนะครับนะใครที่สนใจนะครับนะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะในส่วนตัวรถเนี่ยนะครับรถยนต์นะครับซื้อมาใช้งานนะบางคนซื้อมาใช้งานคุ้มจะบอกว่าคุ้มจริงๆเลยนะนะครับปีสิบห้าเนี่ยถ้าวิ่งอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับผมถือว่านะครับไม่เยอะนะครับนะการดูซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยนะครับคุณลูกค้าอย่าไปดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับนะเลขสำหรับผมนะเลขไมล์เยอะนะครับถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับนะอย่างเช่นสองแสนสามหมื่นคันนี้นะครับนะการบำรุงรักษาเนี่ยคือมันบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็ถึงรอบมันมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวชุดใหม่แล้วนะครับแล้วก็ให้ดูในส่วน body โครงสร้างตัวรถกันดีกว่านะครับนะจะให้คุณลูกค้ามาเน้นในส่วนของ body โครงสร้างตัวรถนะว่าเป็นรถเนี่ยไมล์สองแสนสามเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับบางคันผมจะบอกนะครับ เลขไมล์สองแสนกว่าโลเนี่ยแต่สภาพตัวรถเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะ นะครับอ่าอยากอยากให้ทำความเข้าใจนะบางคนแบบโหเห็นเลขไมล์เยอะก็ถอยแล้วนะครับมันก็มีส่วนดีบ้างนะครับนะส่วนเสียก็แค่นั้นแหละเขาใช้งานเยอะไปนะครับนะคันนี้นะครับ ตอนออกป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านสี่นะครับตอนนี้นะฮะค่าตัวนะครับก็ถือว่าหั่นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท นะครับลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น เนี่ยก็สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเราเหลากันมาเยอะแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X นะฮะ สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navi Auto ขับ สี่ คันนี้นะครับ เป็นรถบ้านเข้าใหม่นะฮะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกต้นคลิปนี้เมื่อกี้นะครับ นะ อย่าตัดสินใจ อย่าตัดสินว่ารถเลขไมล์เยอะจะเป็นรถไม่ดีนะครับ ผมอยากให้คุณลูกค้ามาดูรถตัวจริงกันก่อน มาลองขับนะครับ มาอะไรกันก่อนนะครับผมนะ นะ ก็ลองมาดูก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ ขนาด นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ VGS Turbo นะครับนะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับ ได้เป็นไฟหน้า projector lens แบบนี้ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ เขาเปลี่ยนตัวอักษรโลโก้ Isuzu เป็นโลโก้สีแดงนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามี Daytime Running Light นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เดิมๆนะฮะคิ้วคมสันต่างๆ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้รัดด้วยกับตัวยางแมชลินนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้ยางใหม่ด้วยนะครับ ดอกยางลึกๆเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับ บันไดข้างนะครับ สวยๆนะครับ กระจกสีโครเมียมมีนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ หูช้างสีดำด้านนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะมี roof rack มาให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจจะได้เป็น keyless นะฮะคุณลูกค้านะครับ กุญแจ keyless เลยนะครับ สีเสือต่างๆนะอาจมีเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะครับนะอย่างที่บอกนะตัวรถของเรารับประกันนะครับ body โครงสร้างอยู่แล้ว สีเสือนะครับ แน่นอนปี สิบห้า จะบอกว่าสีเดิมโรงงานนะครับ ก็มันไม่ make sense กันนะฮะตัวนี้เก็บสีมาแล้วนะครับนะเก็บสีมาเรียบร้อยนะครับนะตัวตะเข็บเวทอาร์ต่างๆนะครับ นะเดิมๆนะฮะอยากให้มาดูตัวรถนะครับ สีเสือต่างๆนะครับ ผมว่านะฮะรถปี สิบห้า มันก็ต้องมีเก็บสีบ้างอย่างคันนี้นะครับ นะตรงนี้น่าจะมีนะครับ รอบคันนะฮะน่าจะเก็บสีมารอบคันนะ นี่เลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ นะตะเข็บต่างๆเดิมๆนะครับผมเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เกียร์ออโต้นะครับ นะเกียร์ออโต้แล้วก็นะครับเกียร์ไฟเอเกียร์ four นะครับเป็นแบบไฟฟ้าเป็นแบบหมุนแบบนี้ L ออโต้จอนะครับนะเป็น push start ด้วยนะครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลย นะครับ นี่ต้องเรียนกันตรงๆเลยนะฮะลูกค้านะครับนะ ไม่รู้ว่านะฮะเนี่ยลูกค้าผมเชื่อทุกคนดูรถเป็นนะครับนะ ไม่รู้ว่าผมจะโกหกทำไม <laughs> นะครับ อันไหนเก็บสีเราก็บอกนะฮะก็บอกตรงๆเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับ น่าจะมีเก็บสีรอบคันมาแล้วนะครับผมนะฮะเห็นชัดเจน นะครับ แต่ body โครงสร้างเดิมๆนะฮะรถสีขาวเนี่ยแน่นอนนะรถปี สิบห้า เนาะนะครับ ถ้าแบบ บ้านใครที่มีนะครับร่มหรือว่ามีโรงจอดโรงโรงจอดเนี่ยมันก็โอเค นะการ สีเสือต่างๆไม่โดนแดดเลียไม่โดนฝนไม่โดนอะไรไม่โดนแบบ หมอกต่างๆน้ำค้างอย่างเงี้ยสีมันก็จะอยู่สภาพเดิมแต่ถ้านะครับใครที่แบบไม่มีโรงจอดเนี่ยจอดกลางแดดกลางฝนนะครับสีมันเลกเกอร์มันก็จะลอกนะครับนะ ถึงทำให้เรานะฮะบางคันก็อาจจะต้องเก็บสีนะฮะรอบคันมานะครับ นะไม่ไม่ใช่แบบว่าเก็บสีรอบคันรถจะชนหรือว่ายังไงนะฮะ นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตัวรถเนี่ยเรารับประกันอย่างที่เราบอกอยู่แล้วนะครับ นะดูตัวเข็บตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะฮะเห็นไหม นะครับน็อตคันนี้ไม่มีขยับนะครับ เนี่ยน็อตแบบนี้ไม่มีขยับนะครับนะ ไอ้ตรงภายในตัวตะเข็บด้านข้างนะครับ นะหรือว่าใครที่แบบ อยากแบบชัวร์ๆก็นะครับสามารถจ้างช่างเข้ามาดูได้นะครับเราตรงไปตรงมานะครับคุณลูกค้าตรงไปตรงมาเลยนะครับ ตัวตะเข็บต่างๆนะช่วงลงช่วงล่างนะครับ นะรถมือสองนะครับรถมือสองเราต้องทำความเข้าใจกับตัวรถมือสองด้วยนะครับนะมันจะ perfect เหมือนป้ายแดงเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้แน่นอน นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่นะต้องบอกเห็นไหมผมบอกตรงๆเลยรถนะครับน่าจะเก็บสีมารอบคันเห็นไหมนะฮะ รอยมันยังมีนะครับ นะเพราะด้านในเขาเขาไม่ได้พ่นนะครับเขาพ่นแค่ด้านนอกนะครับแต่ถือว่าบางนะครับถือว่าบางนะครับ สีบางๆนะครับประตูต่างๆนะครับตะคงตะเข็บ ต่างๆเดิมๆนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยประตูนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย เห็นไหมฮะ นะครับแก้ม นะครับแก้มฝั่งนี้น่าจะพ่นมานะครับ เนี่ยรถมาเก็บสีรอบคันนะครับผม อ่าในส่วนเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอกนะครับเลขไมล์คันนี้ สองแสนกว่าโล นะฮะตัวนี้เป็น Push Start เนาะ ต้องใช้รีโมทนะครับต้องใช้รีโมทรีโมทแบบนี้ กดตรงนี้ นี่นะฮะเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ นะครับจะมีโลโก้ ISUZU ขึ้นมานะจอนะครับ L Auto นะครับเกียร์ Auto นะครับเลขไมล์คันนี้ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ จอตัวตัวรุ่นปี สิบห้า ลงไปเนี่ยจอจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด นะขึ้นมาก็จะเป็น แปด นิ้วแล้ว นะจอแบบทัชสกรีนนะฮะ อันนี้มี navigator ต่างๆมาให้นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อย อ่ะนะครับ หัวน็อตนะครับ นี่เลยซอกเซิร์กต่างๆนะครับ แก้มเดิมนะฮะแก้มเดิมนะ นี่นะครับแก้มเดิมเลยนะครับ นี่ในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับด้านหน้านะครับก็ถือว่าได้เดิมนะน็อตไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจนะครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะฮะแผ่นเพจถ้า Isuzu แท้เนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบนี้หรือว่าปีใหม่ๆจะมีหัวสีชมพูนะครับ ถ้าเป็นสีบอลนะครับ การันตีได้เลยว่าแผ่นเพจนะครับนะอาจจะตอกมาใหม่นะครับ อันนี้เดิมๆนะครับผม sealer ต่างๆนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆเห็นไหม มันไม่มีรอยแบบรอยแกะออกมานะครับ นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับกับตัวรถนะครับ มิวเอ็กซ์ นะฮะคันนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ หมื่นปลายๆนะครับ นะครับก็ฝากด้วยละกันมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศมีบริการส่งรถให้สองร้อยโลนะครับนะไม่สะดวกมาดูรถนะครับกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเดี๋ยวขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านนะแต่เอกสารลูกค้าต้องส่งมาให้เราดูก่อนนะครับว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ นะมี เครดิตอะไรบ้างนะครับมาพูดคุยกันก่อนนะฮะยังไงก็ฝากด้วยละกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ